เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นเรื่องราวของการเตือนภัยกันบ้างสำหรับพี่น้องประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศ
ครับ อืม อืม
บางครั้งเนี่ยการไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะเราก็ต้องศึกษาแล้วก็เตรียมข้อมูลเตรียมตัวหาหน่วยงานหาที่ทำงานที่ได้รับ การอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เราก็จะ อุ่นใจ
ปลอดภัยเนาะ
ได้ว่าเราจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกลวง
จากกรณีข่าวล่าสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับที่มีการเอาตรงๆว่าหลอกแหละหลอกแล้วก็มีการเรียกรับเงินไปทำงานที่ออสเตรเลียด้วยเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าหลายคนที่ได้ติดตามข่าวอยู่วันนี้ถือว่าเป็นการเตือนภัยอย่างที่น้องกิ๊ฟบอกเลย
ค่ะ
การที่เราจะเลือกไปทำงานต่างประเทศต้องเลือกที่ถูกต้องด้วยรายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
โดยทางกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้ให้การช่วยเหลือ
อืม
250 แรงงานไทยนะคะที่ถูกหลอกไปทำงานที่ออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชมแต่ละท่านเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเสียหายกันเยอะมากๆเลยนะคะคนละ
ครับ อืม
60,000 บาทจนถึง
อืม
120,000 บาทต่อคนน่ะ
โอ้โฮ
เยอะมากๆนะคะพบว่าบุคคลที่มีส่วนในการหลอกลวง
ครับ
แล้วก็ได้มีการส่งดำเนินคดีแล้วนะคะตอนนี้สำหรับผู้ที่ได้รับการ หลอกลวงเนี่ยก็ได้รับการเยียวยาด้วย
อืม
นะคะโดยนอกจากนี้นะคะทางท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับกรณีที่มีข่าวว่าแรงงานไทย 250 คนนะคะมาร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิว่าถูกหลอกลวงไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะมีค่าเสียหายเป็นเงินเนี่ยนะคะจำนวนกว่าคนละ 60,000 ถึง 120,000 บาทต่อคนทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้เร่งให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วค่ะโดยส่งเจ้าหน้าที่ที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานนะคะเพื่อที่จะไปรับเรื่องราวร้องทุกข์จากกลุ่มผู้เสียหายดังกล่าวร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนั่นเองทั้งนี้นะคะก็ได้มีการสืบสวนขยายผลจนทราบว่าบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการหลอกลวงในครั้งนี้
อืม
คือใครนะคะตอนนี้ทราบแล้ว
อืม
แล้วก็ได้มอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดในการหลอกลวงคนหางานตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้ทางกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้เพิ่มการป้องกันปัญหาการหลอกลวงขึ้นค่ะโดยกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้สั่งการให้ทางด่านตรวจคนหางานสุวรรณภูมิ เพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นในการตรวจคนหางานที่มีพฤติการน่าสงสัยพี่บอล
ใช่แล้วทั้งในการตรวจสอบความเคลื่อนไหวนะครับของกลุ่มบุคคลที่มีลักษณะคล้ายๆกับพวกนายหน้าจัดหางานเถื่อนนี่นะฮะที่ชอบแอบอ้างว่าพาคนนะฮะไปทำงานที่ต่างประเทศได้ตอนนี้กระทรวงแรงงานเนี่ยสั่งคุมเข้มเลยตรวจเรื่องนี้นะฮะสำหรับคนที่ทำงานแบบผิดกฎหมายด้วยรวมถึงมีหนังสือแจ้งถึงสายการบินตรวจสอบความผิดปกตินะฮะซึ่งอาจจะมีการลักลอบไปทำงานต่างประเทศแล้วก็มีการตรวจสอบไปถึงเรื่องของสถานีตำรวจไปถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้มีการช่วยแจ้งเบาะแสกรณีบุคคลมาแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศเพื่อให้กระทรวงแรงงานเนี่ยจะได้มีการดำเนินขั้นตอนมาตรการทางกฎหมายต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างนะครับหลอกพี่น้องประชาชนไปทำงานที่ต่างประเทศต่างๆเนี่ยระวังเลยตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยมีมาตรการในการคุมเข้มอย่างเข้มงวดจริงๆเรื่องนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่ก็เป็นการดูแลป้องกันนะคะจากทางกระทรวงแรงงานนะคะที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนที่ต้องการจะหางาน
ครับ
ไปหาเงินที่ต่างประเทศได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้งานทำที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องถ้าเกิดว่าอยากจะได้งานที่
ใช่แล้ว
ไม่โดนหลอกลวงแบบนี้ก็ต้องหางานจากหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนะคะหรือว่าจะหางานขอความช่วยเหลือปรึกษาก็ได้นะคะที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานนั่นเองค่ะ